คือมันสวยมันขึ้นมันจึ้งมากพี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ 45 ค่ะจ้า วันนี้เราเอามาสายแบบแซด
โอ้โหสายซิ่ง
ใช่
รถสวยมาก
สวยมาก ขาวทะลุตาสติกเกอร์แบบสวยกระแทกใจมาก
แดงมาเลย
ใช่ เป็นรุ่นอะไรคะพี่เก๋
เป็น Isuzu X Series นะคะ ปี 2017 นะคะ เป็น 1.9
X Series
X Series การันตีว่า X Series ของแท้ด้วยโลโก้สีแดง
ของแท้ และสติกเกอร์คาดสีแดงแบบนี้
ของแท้ ใช่ค่ะ แล้วก็มาด้วยลิ้นของสเกิร์ตแบบนี้
เขาเรียกลิ้นเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะ เรียกลิ้นไปก่อน <laughs> มาจากโรงงานอย่างนี้อ่ะ
คือมันสวยมันขึ้นมันจึ้งมากพี่
ไฟนี่เป็นโปรเจคเตอร์ LED เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ คันนี้มีสเกิร์ตให้รอบคัน
เพราะว่าเขาเป็น X Series
ใช่ จะบอกว่าคันนี้ราคา
88,000 บาท
388,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
X แล้วก็จัดทรงแต่งมาให้เรียบร้อยเพิ่ม
พร้อมใช้งานแบบสุดๆ มีอะไรบ้าง
สเกิร์ตมาให้รอบคันแบบนี้ สติกเกอร์สวยๆ แบบนี้นะจ๊ะสีขาว
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็จะมี Mac TE นะคะ 37 ปีขอบ 18 ให้นะคะสวยๆมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแบบนี้นะคะ มีคิ้วกันสาดให้ทุกบานนะคะ รวมทั้งประตูแคปก็มีนะ
นี่ ด้วยความที่ X Series X Series ของแท้นะคะ
ใช่
ภายในก็เขาเรียกอะไรอ่ะประตูข้างเนี้ยก็จะมีคาดแดง
ประตูข้าง ใช่ค่ะ โลโก้ตัว X
สีแดงแล้วก็หน้าคอนโซลตัดด้วยดำแดงแบบนี้เบาะก็จะเป็นดำแดงแบบนี้
ใช่ ใช่ มีปุ่มปรับที่พวงมาลัยด้วยนะคะ
ใช่จะเป็นพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กถุงลมนิรภัย
เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ
ใช่ค่ะ 1.9 Blue Power
เจ๊เราทำทรงมาก <laughs> แหมแล้วก็ใส่เสื้อได้เข้าด้วยเนี่ย
นะ สายซิ่งสายซิ่ง
ใช่ แล้วก็ที่สังเกตนะคะ บุเพดานก็จะเป็นสีดำ
สปอร์ตค่ะ
ใช่ จะสปอร์ตไปถึงไหนเนี่ย
ข้างในก็จะตัดด้วยดำแดงการันตีว่า
ใช่
X Series ของแท้
ใช่ X Series ราคา 388,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นในกรณีฟรีดาวน์ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่ liner ก็มีมาให้แล้ว
นี่ สวยงามมากๆ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นโลโก้สติกเกอร์ Isuzu 60 ปี
โอ้เป็นรุ่น 60 ปีด้วย
ฉลอง 60 ปี ใช่
Isuzu 60 ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเขาจะมีแบบสเกิร์ตตรงนี้มาให้
สวยงามมากๆสเกิร์ตให้ใช่ค่ะ สวยงามมากๆ
โอ้สวยจริงๆ
แล้วก็เดี๋ยวดูแม็กไลเนอร์เนาะ
แล้วราคาดีมาก
นี่ คุณพี่คะ
แม็กไลเนอร์การันตีว่าเป็นของเดิมนะคะเพราะว่าเป็นโลโก้ D-Max อยู่แบบนี้เพราะว่า ลอนกระบะเนี่ย สวยงาม
แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยเหรอพี่
แสดงว่าไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอน
ใช่ สวย สวย
สวยๆแบบนี้รถจอดอยู่ที่ไหนจ้าน้องมะ
ลำลูกกาคลอง9ค่ะ ติดถนนลำลูกกาหาง่ายมากๆ
ใครหาไม่เจอหรือมาไม่ถูกนะคะ ทิ้งช่องทางการติดต่อที่ inbox เราได้เลย เดี๋ยวเราให้แอดมินเราติดต่อกลับไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะที่มีรายได้ 16,000 บาท 17,000 บาทขึ้นไปก็สามารถเป็นเจ้าของน้องคันนี้ได้แล้วนะคะว่าคุณลูกค้าติดแท็กซิ่งติดแบ็คลิสต์นะคะ
ใช่ต้องกังวล
ย้ำว่าทางเราช่วยหาทางออกให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ
เคส by เคสนะคะ
ใช่ ลองเปิดใจ 45 คาก่อน สักที่หนึ่งนะคะ
หรือถ้ายังไม่มั่นใจก็ไปดูที่รีวิว
ใช่ค่ะ เราจะมีรีวิวจากลูกค้าจริงทุกวันทุกเดือน
รีวิวของเรามี ใช่ค่ะ 45 บาทออกได้จริงมีทุกเดือนอยู่แล้ว
จ้ะ
ลูกค้าไม่ต้องกังวลเนาะ
ใช่ ก็วันนี้ฝากรถสวยๆไว้1คันนะคะ สโลแกนเดิม 45 ค่ะ
ออกรถ 45 บาท
ขับฟรี 45 วัน
ที่ 45 คาค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ